สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ซองพลาสติกข้างในมีเม็ดเล็กๆที่หลายคนอาจจะเคยเห็นกันบ่อยๆ เรียกว่าซองกันชื้นหรือซองซิลิก้าเจล ซึ่งเขาจะใส่มาในอุปกรณ์ของใช้ต่างๆเช่น กระปุกยาเป็นต้น ซองกันชื้นนี้นะครับผมมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยและยังช่วยแก้ปัญหาต่างๆของเราได้ดีอีกด้วย เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าซองกันชื้นเนี่ยจะมีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง บางครั้งนะครับผมเราซักเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นตกค้างหรือว่าเรานำเสื้อผ้าไปเก็บในตู้หรือว่าลิ้นชักเก็บผ้า หรือบางทีนะครับผมเราจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วเราก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทาง แล้วเมื่อเราเปิดกระเป๋าออกมานะครับผมเสื้อผ้าของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นอับ วิธีการแก้ง่ายๆนะครับก็ให้เราเอาซองกันชื้นเนี่ยใส่ลงไปในที่เก็บผ้าของเราเนี่ยสัก 3-4 ซองนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นอับชื้นแล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์จากเสื้อผ้าได้นะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของซองกันชื้นที่จะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นอับชื้นได้ครับ พวกเอกสารสำคัญเก่าๆหรือว่ารูปภาพเก่าๆซึ่งบางทีนะครับเรานำไปเก็บไว้แต่ว่าที่เก็บของเรานั้นครับผมมันมีความชื้นซึ่งจะทำให้พวกเอกสารสำคัญหรือว่ารูปภาพเก่าๆนั้นเสียหายจากความชื้นหรืออาจจะทำให้ขึ้นเชื้อราได้นะครับวิธีการแก้เราก็นำซองกันชื้นนะครับผมใส่ลงไปในซองเก็บหรือว่าตู้เก็บเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถรักษาเอกสารเก่าๆหรือว่ารูปภาพเก่าๆเนี่ยให้อยู่ได้นานแล้วครับ เครื่องสำอางของคุณผู้หญิงที่ใช้อยู่บางทีเราสังเกตเห็นว่า ทำไมเครื่องสำอางของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็วจัง การเก็บเครื่องสำอางไว้ในกระเป๋าแล้วมีความชื้นสะสมด้วยเหตุนี้นะครับก็จะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควรหากเรานำซองกันชื้นใส่ลงไปในกระเป๋าเครื่องสำอาง ซองกันชื้นนะครับก็จะช่วยดูดซับความชื้นในกระเป๋านั้นทำให้ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องสำอางได้ครับ สำหรับคุณผู้ชายเวลาโกนหนวดโกนเคราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างใบมีดโกนแล้วก็นำไปเก็บไว้ แต่พอเราจะนำมาใช้ใหม่นะครับ บางทีเนี่ยใบมีดก็มักจะไม่ค่อยคม หรือว่าใช้ไปสัก 2-3 ครั้งเนี่ยก็ไม่คมแล้วทำให้เราต้องเปลี่ยนใหม่อยู่บ่อยๆ ซึ่งสาเหตุก็มาจากความชื้นสะสมในห้องน้ำนั่นเองครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆเลยนะครับผม ให้เราหากล่องหรือกระปุกมาสักหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอามีดโกนนะครับใส่ลงไป จะเป็นมีดโกนแบบด้ามหรือว่าเป็นใบมีดโกนอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็นำซองกันชื้นนะครับ 3-4 ซองนะครับผม เราก็ใส่ลงไปในภาชนะเก็บเลยนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับ เราก็นำฝาเนี่ยมาปิดให้สนิทนะครับ เมื่อปิดสนิทแล้วนะครับ เวลาเราเก็บเนี่ยให้เราเก็บไว้นอกห้องน้ำนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ใบมีดโกนของเรานะครับ ผมก็จะสามารถใช้งานได้แบบยาวนานเลยนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไข ให้ใบมีดโกนเนี่ยใช้ได้แบบยาวๆครับ ซองกันชื้นยังช่วยแก้ปัญหากลิ่นอับในรองเท้าได้อีกด้วยนะครับ บางทีเนี่ยรองเท้าของเราเนี่ยนำไปเก็บไว้ในตู้เก็บหรือว่าใส่ถุงเก็บไว้ หรือว่าบางทีเนี่ยเราเก็บใส่กระเป๋าเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยแต่รองเท้าของเราเนี่ยดันมีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยขึ้นมา ให้เราเอาซองกันชื้นนะครับผมใส่ไปในรองเท้าเนี่ยสัก 2-3 ซอง เพียงเท่านี้นะครับผมกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็จะหายไปหรือว่าลดลงไปได้นะครับ เพราะว่าซองกันชื้นเนี่ยจะช่วยดูดกลิ่นต่างๆของเรานั่นเองครับ ประโยชน์ของซองกันชื้นก็ยังมีอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ เช่นช่วยกำจัดฝ้าหน้ารถ ช่วยเก็บรักษาดอกไม้แห้งให้อยู่ได้นาน ช่วยกำจัดคราบฝ้าบนเลนส์กล้องถ่ายรูปได้ เราจะเห็นว่าประโยชน์ของซองกันชื้นนะครับมีมากมายหลายอย่างเลย เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มักเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความชื้นเนี่ยก็ลองเอาซองกันชื้นนะครับเข้าไปแก้ปัญหากันดูนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตาม รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ